สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ วันนี้ยายเพ็ญมาแปลกค่ะ ไม่ได้พากิน แต่จะพามาชมบางสิ่งบางอย่าง แรกๆมองเห็นควัน คิดว่าเขาเผาขยะค่ะ ทีนี้ควันมันแรงขึ้น ดำขึ้น ยายเพ็ญยืนอยู่พักหนึ่ง จะทำยังไงดีหนอ อยากจะรู้อยากจะเห็นค่ะ ตัดสินใจเดินเข้าไปในซอยค่ะเพื่อนๆ มองดูใกล้ อยู่ตรงตีนเขาตรงนี้เองค่ะเพื่อนๆ พอเดินเข้าไปนะคะ เดิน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 ไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้น เอ๊ะ ทำไมมันยังไม่ถึงสักที พอเดินเข้าไปใกล้ๆ มันก็ยิ่งดูห่างไกลออกไปเรื่อยๆ นี่มันไม่ใกล้แล้วค่ะ หนสุดท้ายยายเพ็ญวิ่งค่ะเพื่อนๆ วิ่งจนหอบ วิ่ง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 ใหญ่เลยค่ะ วิ่งเพราะว่าอยากจะได้ภาพแล้วก็อยากจะได้ อยากจะได้ภาพสวยๆ อยากจะรู้เรื่องว่ามันไหม้อะไรกันแน่ ใช่เครื่องบินตกไหม ยายเพ็ญคิดว่าคงจะเป็นเครื่องบินตก มันไหม้ถึงขนาดนี้ น่ากลัวมากเลยค่ะ ทั้งรถตำรวจ รถพยาบาลนะคะ รถคนป่วย มารอค่ะ เพราะว่าเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่เบาๆเลยค่ะ รถดับเพลิงก็วิ่งเข้าวิ่งออกค่ะเพื่อนๆ คันไหนน้ำหมดก็วิ่งออก พอวิ่งออกคันใหม่ก็เข้ามาค่ะ พร้อมกับน้ำเต็มแท้งเลยค่ะ ยายเพ็ญไปดูเขาไม่ให้ยายเพ็ญเข้าค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็เลยคิดหาทางออก เอ๊ะว่าจะทำยังไงดี มองเห็นทางค่ะ มองเห็นป่า ยายเพ็ญลุยป่าเลยค่ะ บังเอิญใบไม้มันยังไม่มีค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยมองเห็นชัดหน่อย ลุยป่าค่ะ ลุยไปจับภาพ พอเข้าไปมันไม่ใช่เครื่องบินตกค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มองออกแล้วค่ะว่ามันเป็นบ้าน ไม่ใช่เครื่องบินตก แล้วก็เขาไม่ได้เผาขยะ แต่เป็นบ้านหลังยาวเลยค่ะ มันเป็นเหมือนบ้านเช่า อยู่เดี่ยวๆเลยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะเข้าไปใกล้ๆอีกนะคะเพื่อนๆ ไปจับภาพสวยๆ ออกมาเลยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ โอ้โห ความร้อนพึบเลยค่ะ นี่ขนาดหนาวนะคะเพื่อนๆ อากาศยังไม่ถึงหน้าร้อนยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลย ยายเพ็ญได้ได้ไออุ่นจากไฟค่ะ โห ควันขโมงน่ากลัวมากเลย นึกถึงช่วงนี้กำลังเกิดสงครามที่ยูเครน แต่นี้มันไม่ใช่สงครามค่ะ มันดูน่ากลัว อันนี้ไฟไหม้บ้านค่ะเพื่อนๆ บ้านหลังยาวมาก บ้านชั้นเดียว เห็นไหมคะ ควันขโมงเลย ตอนนี้จับภาพได้ใกล้มากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอู่รถค่ะเพื่อนๆ น่ากลัวมากเลยค่ะ ทั้งตำรวจ ทั้งรถตำรวจ รถพยาบาล รถดับเพลิง โอ้โห ดูควันขโมง รถดับเพลิงวิ่งเข้าวิ่งออกค่ะ ตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะคุมสถานการณ์ยากค่ะ ยังไงเพื่อนๆทุกคนก็ดูแลเตาปลั๊กไฟ รีดผ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะเจอกันโอกาสหน้า คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ